สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกุมประจำวันที่ 14-20 มีนาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวข้องกับการใช้ความรู้ความสามารถนะคะ ความรอบรู้ของชาวกุมจะช่วยสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาใหม่นะคะ หรือว่าสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้มากยิ่งขึ้น คุณจะมีความสามารถในการจูงใจคนนะคะ หรือว่า พิสูจน์ทดลองนะคะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อน ภาพรวมก็ถือว่าเป็นช่วงสถานการณ์ที่ดีสำหรับการติดต่อสื่อสาร และก็ใช้ความรู้ความสามารถเข้ามาประกอบนะคะ เรื่องของการงานใช้ความเป็นเหตุเป็นผล ใช้ความสามารถเฉพาะทาง ใช้เรื่องของการสื่อสารให้เข้าใจง่ายตรงประเด็นนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็จะเหมาะกับนักพูด ครูบาอาจารย์ พิธีกร นักการเมือง นักการทูตต่างๆ ไกด์หรือว่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเดินทางนะคะ การแนะนำอบรม ขายประกันเซลแมนต่างๆนะคะ เรื่องของการเงินก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ เป็นช่วงที่มีช่องทางรายรับมากขึ้นเป็นพิเศษนะคะ ในเรื่องของสุขภาพคุณเองเป็นคนใช้สมองเยอะในสัปดาห์นี้อาจจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ หรือว่าทานวิตามินที่บำรุงสมองบ้างนะคะ จะได้ไม่ปวดหัว หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นประสาทนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้มีเกณฑ์พบรักนะคะ อาจจะดึงดูดรวดเร็ว หรือว่ามีความรักที่ฉับฉวยหวือหวา ก็ต้องดูนะคะว่าจริงจัง หรือว่าต้องใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์นะคะ ท่านที่มีคู่แล้วสัปดาห์นี้นะคะ มีเกณฑ์เซอร์ไพรส์ซึ่งกันและกัน มีการซื้อของเข้าบ้าน หรือว่าเตรียมเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี มีเรื่องของวัตถุบางอย่างนะคะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ